คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับภูหินล่องกล้าตอนนี้ดอกกระดาษและก็ดอกพญาเสือโคร่งบานสะพรั่งแล้วนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินล่องกล้านะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกบรรยากาศยามเช้าครับอุณหภูมิอยู่ที่ไม่เกิน สิบสอง องศามีสายลมพัดผ่านตลอดทั้งวันนะครับขณะที่ทุ่งดอกกระดาษบริเวณจุดชมวิวใต้หน้าผาพบรักผารักยืนยงตอนนี้เริ่มบานสลับสีชูช่ออวดความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมนะครับท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นขณะที่ต้นนางพญาเสือโคร่งนะครับหรือว่าซากุระเมืองไทยครับบนโครงการที่ปลูกไว้กว่า ยี่สิบ ต้นสลัดใบร่วงหล่นนะครับเริ่มตอนนี้เนี่ยผลิดอกเป็นสีชมพูช่อแรกให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันแล้วที่บริเวณผาบอกรักและผาไททานิกครับ
อ่าครับขณะนี้นะครับแปลงดอกกระดาษที่จุดชมวิวใต้ผาพบรักดอกกระดาษเริ่มบานชูช่อสลับสีสันสวยงามอย่างท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมีดอกบานและประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนดอกพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระเมืองไทยบนตัวโครงการกว่า ยี่สิบ ต้นสลัดใบร่วงหล่นหมดแล้วครับและที่บริเวณหน้าผาไททานิกและผาบอกรักดอกพญาเสือโคร่งได้บานเป็นสีชมพูสวยงามเป็นชุดแรกนะครับต้อนรับสภาพอากาศที่หนาวเย็นก็คาดการไว้นะครับว่าดอกพญาเสือโคร่งและดอกกระดาษจะเริ่มแบ่งบานอย่างสวยงามตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนอกจากนี้ครับบริเวณใต้หน้าผาบอกรักยังมีทุ่งดอกกุหลาบพันปีสีชมพูสลับสีขาวสวยงามด้วยเนี่ยเราก็เพิ่งไปสัมผัสมานะ
ครับ
ที่บริเวณผาไททานิกผาพบรักผาสลัดรักเนี่ยแต่ตอนนั้นไปคือยังไม่มีดอกไม้ผลิบานตอนนี้น่าจะสวยขึ้น
อืม ครับผม น่าจะสวยขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่เดินทางไปท่องเที่ยวต้องพกในเรื่องของหลักฐานการฉีดวัคซีนอันนี้ต้องเตรียมไปเลยนะครับเพื่อการเข้าไปท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยครับ
อ่าใช่ครับ ถ้าเกิดยังไม่ฉีดวัคซีน
อืม
วัคซีนยังไม่ครบโดสเนี่ยเขาจะให้คุณเนี่ยตรวจ เอ ที เค นะครับต้องซื้อเครื่องตรวจ
ครับ
เอ ที เค แล้วก็ตรวจแล้วก็รอผล
อืม
แสดงผลต่อเจ้าหน้าที่ถึงจะเข้าไปเที่ยวในอุทยานได้นะครับ